มาดูเรื่องการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 กันบ้างค่ะ ในที่สุดก็สรุปแล้วนะคะว่าเลื่อนออกไปก่อนนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดเผยหลังการประชุมร่วมระหว่างคณะรัฐมนตรีและคสช.ถึงกรณีความเห็นต่างในเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ว่ารัฐบาลได้ตัดสินใจที่จะให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติปิโตรเลียมและพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียมปีพุทธศักราช 2514 ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปโดยมีขั้นตอนของการดำเนินการที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศคาดว่าเร็วที่สุดก็ประมาณ 3 เดือนค่ะขณะนี้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างรัฐบาลและกลุ่มผู้คัดค้านการเปิดสัมปทานขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานดร.ณรงค์ชัยอัครเสรณีได้ลงนามยกเลิกประกาศเชิญชวนให้เอกชนยื่นขอรับสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งบนบกและในทะเลหรือการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 เนื่องจากนโยบายของนายกรัฐมนตรีต้องการให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติปิโตรเลียมปี 2514 ซึ่งอาจจะทำให้มีการเพิ่มเติมเงื่อนไขและรายละเอียดที่แตกต่างไปจากประกาศฉบับเดิมค่ะรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าต้องรอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการตราหรือแก้ไขกฎหมายดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยก่อนภายในเวลา 3 เดือนจากนั้นกระทรวงพลังงานจะพิจารณาเพื่อที่จะออกประกาศเชิญชวนฉบับใหม่เนื่องจากประเทศไทยยังมีความจำเป็นที่จะต้องมีการสำรวจหาปิโตรเลียมและสามารถวางนโยบายในการจัดหาแหล่งเชื้อเพลิงเพื่อรองรับความต้องการใช้ภายในประเทศได้อย่างเพียงพอค่ะ